ตอนนี้ผมก็อยู่มุมที่สูงที่สุดในโลกทุกคน สดชื่น โอ้ สูงมากเลยครับทุกคน ตรงนี้ความสูงไม่ต่ำกว่า น่าจะ ดูนะครับ ความสูงน่าจะอยู่ที่ประมาณ 60 เมตร ก็คือขาสั่นครับตอนนี้ คือเสี่ยงชีวิตมาถ่ายชมวิวให้ทุกคนดูครับ เป็นอะไรที่แบบเสี่ยงชีวิตมากๆเลย ผามะนาวครับ ระหว่างที่ผมถ่ายคือเหนื่อยมากก็คือผมปีนขึ้นมาเนี่ย มันเป็นหน้าผาที่สูงมากไม่มีใครปีนได้อะ มีผมคนเดียวที่ปีนได้ครับทุกคน ว้า ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงนะเพื่อนๆได้ยินเหมือนผมไหมครับเสียงชะนี เสียงชะนีฮะข้างหลังผมเนี่ย มันร้องว่ายังไงไม่รู้มันร้องโอ๊ะอุ๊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 เนี่ยมันร้องเงี้ย
นี่เสียง